จากความเดิมตอนที่แล้ว นิตยาให้พรไปเกลี้ยกล่อมให้เล้งสารภาพความจริง โดยหารู้ไม่ว่าตนกำลังยื่นอ้อยเข้าปากช้างซะแล้ว เมื่อสบโอกาสเล้งไม่รอช้า รีบใช้เครื่องมือที่พรแอบเอาไว้ให้แหกคุกหนีทันที
อั๊วตั้งใจว่าจะให้สินแสหงหาทางส่งลือไปอยู่อเมริกา หรือจะต้องเก็บตัวเงียบไปเลย อย่าไปสร้างเรื่องอีก
หลังหนีออกมาจากคุกได้ เล้งจึงรีบไปเคลียร์หนี้แค้นกับเดชา
ต่อไปคนในครอบครัวคุณมีใครเป็นอะไรหนึ่งชีวิตอาจแลกกับชีวิตของคนในครอบครัวได้
ฉันจะให้แกชดใช้อย่างสาสม
และในคืนนั้นเอง นิตยาก็ได้คลอดลูกคนแรกออกมา พร้อมกับข่าวร้ายจากตำรวจ
พี่ ไอ้เล้งหายไป
คนที่มาพบในเล้งเมื่อวานนี้มีแค่เตี่ยกับแม่มัน แล้วก็หนูพรครับ
พี่ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่พรจะช่วยเล้งได้ไหม
ก่อนวางมือ เล้ง เปียก และอั๋นได้วางแผนปล้นครั้งสุดท้าย
ผมว่ามันต้องปล้นครั้งใหญ่แน่ครับ
ตำรวจมันต้องตึงกำลังแถวกรุงเทพดำเนิน เพราะพวกมันคิดว่าเรากบดานอยู่แถวนั้น
เพื่อความไม่ประมาทนะฮะ อยากให้เพิ่ม 3 จังหวัดรอบๆด้วยครับ
ติดตามเพชฌฆาต ดาวโจรหลังจบโฆษณา
อย่ามาซ้ำ อย่ามาย้ำ เรื่องที่เราเคยทำผิดไว้ จากวันนั้น จากวันไหน ขอให้ลืมมันไปกันสักที เกิดเป็นคน มีหัวใจ ยังตั้งใจจะทำสิ่งดี แต่มันท้อ ลงทุกที ก็ไม่เห็นมีใครส่งเสริม อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม แต่มันจมลงดินเพียงเพราะแค่คำคน ขยับหน่อยเป็นต้องโดนคำคนตอกย้ำ ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้เกินไปก็โดน ถอยเกินไปก็โดน แล้วยังไงต่อไป แล้วจะทำอย่างไร แล้วมันจะไม่ตายได้ไง คิดเอาเองแล้วกัน
เปล่าครับพี่ ผมไม่รู้จักครับ ไม่เคยไปพี่ ผมตอบไปแล้ว
ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้เกินไปก็โดน ถอยเกินไปก็โดน แล้วยังไงต่อไป แล้วจะทำอย่างไร แล้วจะตายไม่ตาย แล้วจะเอาอย่างไร ไม่ทำอะไรก็โดน ถึงจะทำก็โดน สู้เกินไปก็โดน ถอยเกินไปก็โดน แล้วยังไงต่อไป แล้วจะทำอย่างไร แล้วมันจะไม่ตายได้ไง ดเอาเองแล้วกัน คิดเอาเองแล้วกัน ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้เกินไป
สนับสนุนโดย วิปโฟมอาบน้ำโชกุบุสึ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
ถ้างั้นเพื่อความชัวร์นะเว้ย กูว่าเราน่าจะหาคนเพิ่ม
ใช่3 คนน้อยไป
งั้น ให้กูไปกล่อมไอ้แดงไหม พวกมึงว่าไง
ไอ้เปียก ถ้าเป็นไอ้แดงเนี่ย มึงมั่นใจเหรอ
มึงไม่ต้องห่วงนะเว้ย ที่มันคิดเล็กคิดน้อยอยู่แบบนี้เนี่ย ก็เพราะว่ามันมีแม่มันคอยเป่าหูอยู่ กูรับรองนะเว้ย ว่ากูจะจัดการมันเอง
ดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย
เออ
อ่ะวางตรงนี้เลยนะตรงกลางนี่
แขก นี้ต่อนะ
เม้ง
จ้าเตีย
เรือเอาจดหมายฉบับนี้เนี่ยไปให้อาเฮียมึงหรือ
จ้า รับรองไงจ้าฉันซื้อเสื้อให้เตี่ยเนี่ยยังหล่อเลยจ้า
ต้องจัดการมันก่อนตำรวจให้ได้
ได้ครับ
บอกมาว่าไอ้เล้งอยู่ที่ไหน
คือฉันบอกแกไปอ่ะ หัวฉันก็เป็นรูอยู่ดีวะ
ได้งั้นแกตาย
เฮ้ย ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณมากนะเฮีย
ใครอ่ะ
หัวเก่ามึงไง
อีเปียก
เออกูเอง รีบเปิดประตูเร็ว
มึงมีอะไร
กูไอ้เล้งไอ้อัน จะปล้นร้านทองเฮงหลี
แล้วไงวะ
คนไม่พอ กูเลยมาชวนมึง เพราะงานนี้งานใหญ่ ถ้าสำเร็จก็รวยเว้ย
แต่กูไม่อยากเสี่ยงชีวิตตัวเอง แล้วได้ส่วนแบ่งที่ไม่ยุติธรรมเว้ย
มึงไม่ต้องกลัวนะเว้ย กูคุยกับไอ้เล้งแล้ว เราจะได้ส่วนแบ่งเท่ากัน และงานนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้ว
หมายความว่ายังไงวะ
ถ้าสำเร็จ กูกับไอ้อันจะไปอยู่ใต้ ส่วนไอ้เล้งจะหนีออกนอกประเทศ
งั้นฉันขอตัวก่อนละกัน พวกเธอก็คุยกันไปละกันนะ
มึงอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะ มึงอย่าฟังแม่งมาก เราเพื่อนกันนะเว้ยเที่ยวด้วยกัน เสี่ยงด้วยกัน เกือบตายกันมาแล้วตั้งกี่หน มึงคิดว่าพวกเราควรได้ส่วนแบ่งเท่ากันไหม เท่าที่กูกะไว้ ถ้าเรากวาดมาได้หมด แบ่งกันแล้วน่าจะได้คนละหลายกิโล มึงเชื่อกูเหอะ ถ้าแม่มึงเห็นนะ รับรอง รักลูกอย่างมึงตายเลย
ตกลง กูเอาด้วย
ฮัลโหล
ราณีเองค่ะนาย
ว่าไง
คือ เมื่อกี้ ไอ้เปียกมันมาชวนไอ้แดงให้ไปปล้นกับไอ้เล้งค่ะ แล้วมันก็ยังบอกอีกว่า หลังจากไอ้เล้งปล้นเสร็จครั้งเนี้ย ไอ้เล้งมันจะหนีออกนอกประเทศค่ะนาย
ขอบใจมากนะราณี
ไม่เป็นไรค่ะ ราณียินดีรับใช้นายอยู่แล้วค่ะ
ราณี ฉันอยากจะขอให้เธอช่วยกล่อมไอ้แดง เก็บไอ้เล้งซะ ถ้ามันทำได้นะ ฉันจะให้ดูแลร้าน บอน ไนท์คลับและธุรกิจเงินกู้นอกระบบรวมทั้งโรงน้ำชา4แห่งในกรุงเทพของฉันยังไม่พอนะ ฉันยังจะให้ส่วนแบ่งเดือนละ40,000อีก
ไม่ต้องห่วงนะคะนาย ราณีจะให้แดงจัดการไอ้เล้งให้สำเร็จค่ะ
ฉันจะรอฟังข่าวดีนะราณี
ค่ะนาย ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าแกจะต้องเสียใจ ไอ้เล้ง
มีอะไร
เมื่อกี้ไอ้ศักดิ์คนสนิทนายเดชามันจะยิงไอ้เม้ง
มันจะยิงมึงเรื่องอะไร
คือ มันพยายามถามหาที่ซ่อนของเฮียจ้ะ แต่ฉันไม่ได้บอก มันก็เลยยิงฉันน่ะ
มึงคิดว่าไงวะ
มันคงแค้นเรา เลยคิดจะเก็บเรา
แล้วมึงจะเอาไง
ในเมื่อมันกล้ายิงมึง กูก็กล้ายิงมัน
ใช่ ชีวิตมันต้องแลกในชีวิต
มันฆ่าเราได้ เราก็ฆ่ามันได้ ไอ้แดงรับปากแล้ว ว่าจะปล้นร้านทองแห่งหลีกับเรา
ดี
ถ้าพวกไอ้เล้งเลิกเธอคิดจะทำอะไรต่อไป
ยังไม่รู้เลย ยังไม่อยากคิดอะไรตอนนี้
แล้ว ถ้ามีโอกาส ให้เธอขึ้นมากลายเป็นคนสนิทของนาย จนสามารถเป็นผู้จัดการร้าน บ่อนโรงน้ำชาและเงินกู้นอกระบบของนายได้ล่ะเธอสนใจไหม
เธอพูดจริงๆเหรอ
จริงสิ นายรับปากแล้วด้วย แล้วนายยังบอกอีกนะ ว่าจะให้เงินเดือนเธอเดือนละ40,000
จริงเหรอ แล้วนายบอกหรือเปล่าว่าต้องทำยังไง
ก็แค่ยิงไอ้เล้งทิ้งซะ นี่ เรื่องแค่นี้ทำไมต้องคิดมากด้วย
ลานี เธอฟังฉันดีๆนะ ถ้าฉันยิงไอ้เล้ง ไอ้เปียกกับไอ้อันนี้ต้องตามมาล้างแค้นแน่ๆ
ถ้ากลัวมันล้างแค้นก็ยิงให้หมดเลยดิ
นี่เธอเกลียดไอ้เล้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ มันดูถูกฉัน เพราะมันฉันถึงต้องมาอยู่กับโจรกระจอกอย่างเธอไง ฉันต้องการให้ผู้ชายของฉันเป็นที่หนึ่ง เธอพิสูจน์ให้ฉันเห็นได้ไหมล่ะ ว่าเธอไม่ได้กระจอกกว่าไอ้เล้ง ฉันรู้ว่าเธอทำได้ เธอมีทุกอย่างที่ไอ้เล้งมี ไม่งั้นฉันจะเป็นเมียเธอทำไม ทำเพื่ออนาคตของเรานะ และถ้าเธอทำสำเร็จ มันจะเป็นการลบแผลในใจของฉันออกไป นับจากวินาทีนั้น ในใจของฉันก็จะมีแต่เธอคนเดียว รักเธอคนเดียวตลอดไป
ได้ ฉันจะทำเพื่ออนาคตของเรา
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้เกินไป
สนับสนุนโดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สุกี้ MK
ดำ ไม่ต้องไปตามล่าตัวไอ้เล้งมันแล้วนะ
ทำไมล่ะครับนาย
ราณีโทรมาบอกว่า ไอ้แดงรับปากจะจัดการให้
แล้ว ถ้าเผื่อไอ้แดงมันพลาดล่ะครับนาย
ก็ให้ตำรวจจัดการสิ
เฮียงานเนี้ย ขอฉันร่วมด้วยคนนะเฮีย
ไม่ได้ เองกำลังจะแต่งงาน
ใช่ งานนี้เสี่ยงมาก แต่ที่ร้านนี่มีตำรวจเฝ้า
แต่ถ้าได้ไอ้เม้งมาช่วย งานจะง่ายขึ้นนะเว้ย เพราะว่าไอ้เม้งมันเป็นคนเดียวอะ ที่ไปไหนมาไหนได้สะดวกที่สุด เราก็แค่ให้มันดูลาดเรา คอยดูต้นทาง แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ให้มันเนียนหนีแบบชาวบ้านไปดิวะ
ถ้าแบบนี้ไอ้เม้งก็ไม่ต้องเสี่ยงมาก อย่าลืมว่างานนี้เราพลาดไม่ได้
ถ้าพลาดอ่ะ ก็อย่าหวังว่าจะได้อยู่สบาย
ใช่
ถ้ามึงอยากยุ่ง ก็ได้ แต่มึงจำไว้ให้ดีนะไอ้เม้ง ว่าห้ามทำอะไรเกินหน้าที่เข้าใจไหม
จ้ะเฮีย
แล้ววันนี้ที่มึงมาหากูเนี่ยมีเรื่องอะไร
อ๋อ เออ เตี่ยฝากจดหมายมาให้จ้ะเฮีย
เดี๋ยวว่าไงเล้ง
วันเมื่อลืน กูต้องไปแล้ว
เท่ากับว่า เราเหลือเวลาแค่พรุ่งนี้เหรอวะ
พรุ่งนี้ เราจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อม วันมะรืน เราจัดการเรื่องเสร็จ พวกเราทั้งหมดแยกย้าย แต่ก่อนอื่น เราจะจัดการในเดชาก่อน
ใช่
ใช่จ้ะ
มึงไม่เกี่ยว มึงรีบกลับบ้านไป สืบเรื่องราวของร้านเฮงหลีให้เรียบร้อย เข้าใจที่กูพูดไหม
จ้ะเฮีย
ไป เดี๋ยวกูไปส่ง กูจะได้ไปโทรหาไอ้แดงมาด้วย ไป
มาแล้ว โห ฤด สวยมากเลยจ้ะ จริงๆนะ ไม่ได้แกล้งชมนะ
สวยจริงๆอะจู มันเป็นบุญของไอ้เม้งมานะเฮียนะ
ใช่
แล้วนี่ลูกเม้งหายไปไหนเนี่ยจะได้มาลองชุดด้วยกันเลยนะ
เห็นออกไปตั้งแต่เช้า บอกว่าไปซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว ไปทำชุดให้เรียบร้อยกันเนาะมันยังไม่ค่อยเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวอยู่นะรอฉัน ไปซื้อของเหรอ
ชอบไหมพวกนี้
ชอบจ้ะแต่เฮียฉันว่า ขอฉันดูอีกวงหนึ่งได้ไหมจ๊ะวงเนี้ยจ้ะวงเนี้ย ราคาเท่าไหร่จ๊ะเฮีย
10,000
ได้จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ ครับ
ยินดีด้วยนะเฮียโสเจ๊พา
นั่งนั่งนั่ง ขอบใจมากนะอาหง
จดหมายแนะนำตัวกับแผนที่ แล้วก็รูปคนที่ต้องไปติดต่อ ทนายบริสุทธิ์เพิ่งเอามาให้ฉันเมื่อเช้ามืดนี่เอง แล้วก็บอกให้เล้งไปขึ้นเรือผลไม้ของยายนุ้ยคืนพรุ่งนี้
ขอบคุณมาก
ไม่ต้อง <laughs> ฉันก็รักไอ้เล้งเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนกัน ถ้าไม่มีอะไรฉันกลับก่อนนะ โชคดีนะ
งานนี้ถ้าเจองานช้างแล้ววะ
มึงจะเอายังไงไว้เล้ง
พวกเราไม่มีเวลา ยังไงก็ต้องลุย
แต่สุภาษิตที่ว่า เราจะทำงานใหญ่ มันก็ต้องเสี่ยง
ดีกว่าตายอย่างเงาเงา
ไอ้เม้ง งานนี้เองไม่เกี่ยวนะเว้ย
จ้ะเฮีย
หลังจากที่เราจัดการไอเดชา ตำรวจจะวิ่งวุ่น เราจะใช้จังหวะนี้แหละ
ดี กูจะได้โทรหาไอ้แดง
พี่พอจะทราบไหมครับว่าท่านรองมีเรื่องด่วนอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอโทษทีนะที่ทำให้รอ นั่ง ผมเพิ่งได้รับแจ้งจากท่านสุพลว่า ลูกน้องของท่านเนี่ย เห็นพวกไอ้เล้งมันไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวร้านทองเฮงหลีราชบุรีเมื่อวาน พวกคุณคิดว่ายังไง
ขอโทษนะครับท่าน แหล่งข่าวนี้เชื่อถือได้ไหมครับ
แน่นอนสิที่ผมมาช้าเนี่ยเพราะผมมัวแต่สอบสวนพวกนี้อยู่
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมคิดว่ามันน่าจะลงมือไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ครับ
แต่ว่าทางเราได้วางกำลังเสริมไว้เรียบร้อยแล้วถ้ามันเห็น มันจะกล้าลงมือเหรอครับ
ผมว่ามันกล้า ไอ้พวกนี้มันชอบเสี่ยง
แต่ถ้ามันฉลาดนะมันต้องลงมือตอนกลางคืน เพราะช่วงกลางคืนเนี่ยถือว่ามีการคุ้มกันเนี่ยเปราะบางที่สุด เอางี้ไหมครับท่าน เดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะรีบลงพื้นที่ด่วนเลย
เอาเลย
อีกเรื่องครับ คราวนี้จะให้จับเป็นหรือจับตาย
จับตาย
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้เกินไปก็โดนถอยเกินไปก็โดนแล้วยังไงต่อไป แล้วไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนสู้เกินไปก็โดนถอยเกิน